9 เมษายน 2566 สวัสดีครับ อันนี้ก็คือการแสดงการทำงานของ dam spillway หรือทางน้ำล้นเหนือสันฝายนะครับ จะมีประตูเลื่อนสีส้มๆอยู่2บาน สามารถที่จะขยับขึ้นลงได้ด้วยมือนะครับ อันนี้ก็คือระดับน้ำ เหนือน้ำนะครับ ตัวนี้ก็คือ ระดับน้ำ ที่ ออกมาทางช่อง ประตูระบายน้ำ ครับเหนือทางน้ำล้น ถ้าตัวนี้ก็คือทางน้ำล้นนะครับ พฤติกรรมการไหลก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็โอเค อันนี้ก็คือ บริเวณท้ายน้ำนะครับ ซึ่งก็จะมีฟองอากาศหรือ gravitation เกิดขึ้น ในบริเวณนี้นะครับ ก็มีสถานภาพของสกีจัมป์ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อที่จะแสดงการทำงานและพฤติกรรมการไหลของน้ำ ในรางเปิดเมื่อผ่าน ทางน้ำล้นหรือสปิลเวย์นะครับ ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ